มึงคุยถึงตอนมึงถึงตอนไหนตอนนี้กูไปขอโหวตกาชามาแล้ว2 ชั่วโมง800
800โหวตเหรอลุง
ใช่เยอะปะ
เยอะมากครับ
เยอะอยู่นะ
800นี่เติมได้เติมไม่ได้ครับลุง
เติมได้ดิ
800คือผ่าน
ใช่800คือผ่าน
ภายในเที่ยงคืน
ภายใน
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงก็เที่ยงคืนครับ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ก็เนี่ย5 ทุ่มเปิดโหวต ทำไมถึงเติมไม่ได้ไปผมเคยพูดไปตอนที่เกิดดราม่าครั้งนู้นนานแล้วครับบอกว่าถ้า ไอเนี่ยแล้วผมไปเติมผมก็ไม่เติมแล้วแต่คนในเมือง
ช่วยกันโพสต์ทวิตว่าช่วยลุงแม็กปลดแท็กซี่หน่อยครับ
ใจเฮียแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่เฮีย
กดแท็กซี่ยัง500เองวะ
ปกติมันจะโหวตประมาณ500 3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง
อันนี้เยอะมากนะ800
ปกติเท่าไหร่500 1 ชั่วโมงเหรอใครผ่าน800บ้างใครผ่าน800บ้าง
ไม่เคยมีใครผ่าน800หรอไม่เคยเลย
สัตว์เอาดี
ไม่มีเลยครับ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นประมาณนี้ครับโหวตครั้งแรกอาจจะ800ครับผมแล้วก็ถ้าไม่ผ่านจะลดลงเรื่อยๆ700 600
ของผมไงผ่าน800อ่ะของผมไง
มึงผ่านเหรอ
ใช่ครับที่บอกลุงประมาณครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอ่ะผ่านเลย
อ๋อ สัตว์เอ้ย
นี่ไงลงแล้วลงแล้ว
ยากมากเลยนะลง800
เหรอ
หมดแล้วเหรอ
เปิดหัวแล้วเฮ้ยหาเสียง
ไปดิไปดิมึงไปดิไปหาเสียงดิไปหาเสียงดิไปหาเสียงดิ
ไปเร็วไปเร็ว
หาเสียงดิ
ไอ้ยมารถสี่มาโชว์มา
ไปแล้ว
ไปด้วยเถอะ
กดกันทุกคน
ไปด้วย เฮ้ยแหลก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 
ลุงครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวว่ากันเจ
นะครับ ขอบคุณครับ
บายบาย
ที่อะไรเด้อ
ขึ้นมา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 ไปแล้วพี่ไป
เชีย800โหวตสัตว์ เชียทำอะไรไม่คิดอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โหวตที่ไหนวะ โหวตที่ไหนอะโหวตที่ไหนอะ
ผมเห็นในห้องแชททั่วไปอะครับลุง
เฮ้ยเอาแล้วเว้ยร้อยแล้ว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  เหี้ยร้อยแล้ว ร้อยแล้ว ขอความร่วมมือด้วยนะครับขอทุกคนนะครับผมกูโหวตให้ตัวเองแล้วกันไอสัตว์ อ๋อมันเช็คชื่อได้เลยเฮียเนี่ยดูดิ ไอ้เฮียมันเช็คชื่อได้เลย เฮ้ย HZ มาว่ะ HZ ทำโหวตให้ผมว่าตำรวจโหวตว่ะ เฮีย เช็คชื่อได้เลย LP ก็โหวตให้ JK ก็โหวตให้ กูไปดูตรงนี้ไม่ได้เปล่าวะ <laughs> ใครวะ พวกเฮียนี้ได้สัตว์
มี
อ้าว เฮ้ยกูโพสต์ทวิตดิ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฝากโหวต
ฝากโหวตในห้องแชททั่วไปหน่อยครับ
ทั่วไปหน่อยครับ
ฝากโหวตในห้องแชททั่วไปหน่อยครับ
พี่ชายครับไกลๆตรงพี่ชายตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยพี่สลายอยู่ไหมพี่สลายครับพี่
แท็กซี่ครับ
พี่เธอฝากโหวตไม่ใช่ครับไม่มีแท็กซี่ครับฝากโหวตได้หน่อยครับในแชท
ฝากโหวตนะครับฝากโหวตนะครับฝากโหวตนะครับ
ใครโดนแบนครับ
ไม่มีใครโดนแบนครับ
ไม่มีครับไม่มี
ฮัลโหลครับชุดนักเรียนครับฝากโหวตในแชททั่วไปให้หน่อยครับฝาก
200แล้ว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 สถิติใหม่ปะสถิติใหม่ปะสถิติใหม่ปะ ไอ้เหี้ยอย่างนี้เราต้องแบบไอ้นี่ปะ มันแจกกาชาได้ไหมผมเติมมาอย่างเงี้ยแล้วผมแจกคนละลูกได้ปะวะ สัก800คนเท่ากับเท่าไหร่วะ ลูกละ10 บาท800ลูกเท่ากับ 80,000ปะวะอันนี้เขาเรียกว่าซื้อเสียงปะวะ
ฝากโหวตติ๊กถูกให้หน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ที่ช่วยกันครับใครที่อยู่ก็ฝากโหวตในห้องแชททั่วไปให้หน่อยนะครับพี่ขอบคุณครับผมอาริกาโตะครับ
ถ้ากู
ครับพี่หัวน้ำตาลครับครับลง
ถ้ากูซื้อเสียงกับกูจะโดนกูจะโดนแบนแท็กซี่ปะ
ผมน่าจะโดนเด้งไปเป็นแท็กซี่นะลุง
ฝากโหวตในห้องแชททั่วไปด้วยนะ
อ๋อกดให้แล้วครับกดให้แล้ว
ขอบคุณครับโหรอจัดเลยขอบคุณครับ
ต้องไปรับในดาวิน
เฮ้ยพี่จูลงก่อนพี่เอาเด็กมาด้วยคนนึง
เสียงเหรอ
ใช่พี่ผมฝากแชทห้องแชททั่วไปหน่อยพี่
ฝากเลยพี่ฝาก
เฮ้ยเราคนในแก๊งเราขาดอ่ะมึงคิดว่ามึงเอาใครเข้ามาแทนที่คนหนึ่งเดียว ไอ้เธอมึงมีพงมีเพื่อนวะ
ผมอันนี้ผมไม่รู้เลยครับลุงต้องถามคนอื่นครับ
มึงไม่มีไง
ถ้าในเมืองนี้มันมีแบบน้องที่ผมรู้จักมันเพิ่งเข้ามาแล้วลุงแต่มันยังไม่มีอาวุธนะครับลุง
หรอแล้วมีไฟไหมล่ะ
มีอยู่นะครับลุงมีครับ
แจ๋วปะ
<laughs> ไม่ ถามว่าแจ๋วไหมก็แจ๋วอยู่ครับแต่มันก็อยู่ตลอดนะครับลุงอยู่ตลอดครับ
เอาไว้230แล้วไอ้เหี้ยเริ่มยากแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยเริ่มยากแล้วว่ะ ทำไมมันเริ่มไม่ขึ้นแล้ววะ ไอ้สัตว์เอ้ย เฮียเริ่มยากแล้วอ่ะ
ซะแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้พวกเฮียนี้มึงเอามาทำไมอ่ะ อันนี้คือเฮียอะไรอ่ะ คือไม่ต้องเอามาได้ปะ อ๋อมึงทำกันเอาเองมึงไม่ต้องใส่ได้ปะวะ คือเนี่ยมึงมารวมกันตรงนี้ก็ได้เนี่ยไอ้เฮีย มึงไม่ต้องมางดออกเสียงได้ไหมอ่ะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ เอแซครับกับเสื้อขาวครับ
ว่าไง
ผมขอความร่วมมือหน่อยครับ
confirm เอาบัตร AJ ออกเลยนะครับลุง
ทั่วไปครับ
กดแล้วครับ
ทั่วไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โหลครับ มีใครอยู่ห้องน้ำหรือเปล่า
ฮัลโหลครับ
ครับครับ
ผมฝากขวด
240โอ้เฮีย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับติ๊กถูกติ๊กถูกในห้องแชททั่วไปครับ
ไม่ผ่านแล้ววะ
โอเค
ขอบคุณครับผม
ไอ้เฮียไม่ผ่านชัวร์
ไลเกอร์ครับไลเกอร์ไลเกอร์ครับ ผมฝากให้แก๊งโหวตในห้องแชททั่วไปให้หน่อยได้ไหมครับกดติ๊กถูกขอบคุณครับ
มึงไม่ต้องบอกให้เขาติ๊กถูกก็ได้มึงบอกว่าเนี่ยช่วยโหวตให้หน่อยว่าจะติ๊กหรือไม่ติ๊ก
เอาลุงเราก็ต้องให้เขาติ๊กถูกเดี๋ยว
กูว่าเริ่มตึงแล้วว่ะไอ้เหี้ยเธอกูดูแบบเริ่มแบบ สัตว์800นะมึงไอ้เหี้ยตอนนี้เพิ่งกี่นาที6นาที200ไอ้เหี้ยมันเริ่มแบบตึงแล้วว่ะ ตึงเปียแล้วว่ะ
ผมไปถึง
ไหวครับไหวครับนี่หมอรักเราลุง ต้องรอ
เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ขึ้นแล้วว่ะไอ้สัตว์
บอกคนตายดิ
หมอครับคนตายหมออย่าพูดไปนะครับคนตายครับคนตายถ้าได้ยินเสียงนี้ฝากโหวตหน่อยครับฝากออกเสียงหน่อยห้องแชททั่วไปขอบคุณครับ
มึงบอกนี่มันตีกันอยู่มึงบอกนี่มันตีกันอยู่มึงบอก
โหลครับคนที่ตีกันอยู่ถ้าได้ยินเสียงนี้ฝากโหวตหน่อยครับห้องแชททั่วไปฝากออกเสียงกันหน่อยครับขอบคุณมากครับตีต่อเลย
ขอบคุณครับ
มึงต้องไม่มีคนทำงานเยอะ
ๆตรง
จีเล็กจีเล็กจีเล็ก
ไหนอ่ะ
ไอตรงบ้านฮกซุนอ่ะเยอะ
อ่ะไปเดไปเดไปเด
โหเริ่มตึงแล้วว่ะ กูรู้สึกเริ่มตึงแล้วว่ะเฮียกูเริ่มหมดหวังว่ะเธอไอ้สัตว์
ลุงยังไม่หมดหวังครับลุง
เพิ่ง6 นาที ไปแป๊บเดียวจะได้เยอะเลยนะครับลุง
เฮ้ยนี่นะบอกคนขายยากัน
โหลครับโหลครับคนขายยาผู้หญิงไม่ต้องพูดนะครับผู้ชายฝากโหวตหน่อยนะครับทั้งคู่เลย ฝากออกเสียงให้หน่อยนะครับ
อยู่ห้องไหนครับ
ห้องแชททั่วไปครับ
โอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยปกติแอดมินมันประกาศปะ มันประกาศเซิร์ฟป่ะว่ามีปลดโหวตอ่ะ
ปกติถ้าเป็นประกาศพวกแท็กซี่มีครับลุง
อันนี้กูก็ถือว่าหนึ่งในแท็กซี่ป่ะเหมือนกันป่ะ อย่างนี้คนมันก็ไม่เห็นดิ
แอบขายอยู่
เราไปบอกเขาดิเราไปบอกเขาดิเขาไม่มีประกาศให้กูหรอไอ้เหี้ย
ไอ้วินโพสทวิต
อันนี้รถที่อะไรอ่ะกูไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อันนี้เป็นรถในร้านครับลุง
ผมไปสั่นหาไม่ ลุงครับมันดีนะลุง ผม คันนี้กี่โล
80 โลพี่
50 โล เดี๋ยวผมพาไปดูความดีของมัน เอ้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวเถอะ
ว่าไงเนาะ
สักหนึ่งช็อตคันเนี้ยตายให้เขาดู
อะไรวะ160
โพสทวิตได้ด้วย
260โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่อะไรเข็มขัดไอ้สัตว์
เอ้าโอ้พังเลย
เอารถผมไหมรถผมแต่งเต็มแล้วพี่ไม่เอารถผม
ผมว่าถึงยังไงก็ถึงครับลุง หมดตีหนึ่งยังไงก็ถึงครับ ขึ้นมาดิขึ้นมา
เริ่มหมดหวังว่ะผมรู้สึกเริ่มหมดหวังว่ะ เอแซฟแบบต้องบวชให้กูอยู่แล้วเว้ย
ใช่ใช่ครับ
เพราะกูไปเสียเงินให้มันไงไอ้สัตว์ แอดมินครับมันไม่มีประกาศหรอครับ
ไม่มีครับ
ในประเทศอ่ะนะ
มันไม่ใช่กรณีแบบว่าโหวตแท็กซี่
ครับพี่ชาย
อ๋อใช่หรอมันก็พอๆกับแท็กซี่ไม่ใช่หรอครับ
ไม่ถ้าแท็กซี่อาจจะประกาศได้
แต่ผมไม่ได้เป็นไงแท็กซี่อ่ะ มันใหญ่กว่าแท็กซี่ไม่ใช่เหรอครับ โอเคไม่เป็นไร
ผมว่าเคสมันคล้ายๆกันนะ เลมอน
มันไม่เหมือนกัน
โอเคครับโอเค
งั้น TC มัน
ฮัลโหลครับฝากโหวตในห้องแชททั่วไปให้หน่อยนะครับพี่ขอบคุณครับผม
แล้วถ้าเราไปจ้าง TC ให้ประกาศให้มันได้ป่าวะ
เออลองดิ
วันนั้นเอ้ยได้ป่าวะ
ลองถามก่อนไม่ถามไม่รู้
เฮ้ยสั่งคนทำป้ายดิทำป้ายใครทำเป็นบ้างอะใน JK เราอะใครทำป้ายได้ปะป้ายกระพริบกระพริบกระพริบอะรูปอะ
ป้ายกระพริบเหรอครับลุง
เออรูปกระพริบ
รู้ว่าใครทำเป็นวะจะเป็น
ไม่รู้อะแป๊บนึงคิดก่อน
พี่ก๊อตป่ะพี่ก๊อตมีเด็กอยู่ป่ะ
น่าจะ
โทรหาพี่ก๊อตดิ
นี่ไง
พี่ก๊อต
เฮ้ยไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต
ครับพี่
คนทำป้าย
มีคนทำป้ายปะ
ป้าย
ป้ายกระพริบกระพริบกระพริบอะ
มีครับพอมีอยู่ครับ
ขอด่วนเลยนะขอด่วนได้ปะ
ได้ครับลุงได้ครับลุง
ป้ายนี่นะป้ายเปิดโหวตนะป้ายโหวตนะ
ได้
โอเคครับพี่โอเคครับ
ลงไปถาม
ลงไปถาม TC ดิ TC
ในกลุ่ม JK จัดให้ <laughs> ไม่มันพวกเคียนี่มันไม่มี whitelist ไม่ใช่หรอเฮ้ย300แล้วจะ300แล้วเยี่ยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับ ไอ้ที่มีคนไม่โหวต330เลยไว้สัตว์ใครได้เช็คชื่อได้เหี้ย ไม่รู้จักทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้น่าจะพวกไม่ชอบเราตัดทิ้งไปเลยครับ เราสนใจแต่คนที่ให้เรา ได้อยู่เยอะอยู่300แล้ว300แล้วอีกครึ่งทาง
ที่อะไรเงี้ย
เท่าไหร่วะ
เต็มเลย
800 800ต้องอีก400ถึงจะครึ่งทาง
ได้เอาได้ครับลุงได้ครับ
ตอนนี้300แต่ตึงว่ะไอ้เหี้ยตึงว่ะ
ไม่ตึงครับลุง Familie ไม่สิ้นคนดีครับผมบอกให้ครับลุงมีแน่นอนครับ เฮ้ยดาวินเดี๋ยวมึงลงไปเคลียร์นะ
ได้ ตอนนี้คนในเมือง800เว้ย
อุ้ยน้ำมันหมด
มันมีถังมา
เปลี่ยนคัน
วินมีถังวะวินมีถังวะ
ไม่มี
เออเอาของมึงก็ได้ของมึงก็ได้ไปเปิดดิคาสิโนอ่ะ อุ้ย
เข้าซ้ายเข้าซ้ายเฮ้ยเดี๋ยวกูลงบอทไปเดี๋ยวกูไปบอกเอซ ไม่เดี๋ยวกูไปบอกเอซ
พักพวกลุงเต็มเลยใช่ไหมครับลุงในบ่อนเนี่ย
ใช่ใช่พวกกูเยอะ
ได้ครับลุงได้ครับ
แปลรถมาแปลรถมา
ได้ครับลุง
เฮ้ยเอซ
ครับครับมาครับลุง
น้ำเงิน2 ล้าน
ไม่รับไม่รับ
งั้นล้านหนึ่งมึงโหวตยังมึงโหวตยัง อะไรไม่รับไอ้เหี้ยก็ล้านหนึ่งไง ก็ล้านหนึ่งไง
รับ500,000ลุงรับ
ล้านหนึ่งละไม้เดียว
ไม่ตาหน้าตาหน้า
ตานี้เลยน้ำเงิน
ไม่ได้
อ่ะกูเล่นแดงก็ได้อ่ะกูเล่นแดงก็ได้ อ่ะเห็นป่ะไอ้เหี้ยน้ำเงินมางั้นกูแดงอ่ะแดงอ่ะน้ำเงินอ่ะน้ำเงินน้ำเงินล้านหนึ่งอ่ะ
ล้านหนึ่งนะ
อ่ะน้ำเงินล้านหนึ่ง
579 400,000 400,000แต้ม
เท่าไหร่แล้ว308 308 308
ลุงแข่งอะไรครับลุง
น้ำเงินล้านหนึ่ง
เอาดีลุง
เออมึงว่ามันมาไหมล่ะ
อ่ะผมว่ามาผมตามลุงก็ได้
น้ำเงิน1 ล้าน
ของจู300,000
โอเค
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเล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 ยเฮงเฮงเว้ยตีเต็มอันนี้จั่วบอดเข้า
จ
บจบจุบจุบ
เลขอะไรครับเลขอะไร
163ครับ163
579แต้ม300,000
โอเคโอเคบทด้วยนะ
ครับไม่แล้วลุงกินแล้วหนีเลยเหรอ
เอาให้กูเล่นต่อได้เอาดิ
ของจู300,000
อ่ะกูให้คืนอ่ะเสมอ900,000อ่ะกูให้มึง อ่ะเสมอ900,000อ่ะกูให้
ครับลุงพักพวกว่าไงครับบ้างครับ
พักพวกกำลังโหวตอยู่แต่มันไม่ให้กูไปแป๊บนึงเอาเงินคืนไปก่อนกำลังโหวต900,000กูให้มึงนี่ไงกูให้มึงไงกูมาเล่นสนุกสนุก
น่าใช่นะเอาหมดเลยปะเนี่ย
ของจูแบงเกอร์300,000
โอเค
อันนี้เขากำลังลงโหวตอยู่ครับลุง
โอเคโอเค
ลงโหวตอยู่
ลงโหวตอยู่
เดี๋ยวผมบอกให้น้องช่วยโหวตครับ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอันนี้จั่ว7นะเนี่ยจั่ว7นะ7นะบอดเข้าอันนี้จั่วปะอันนี้ต้องจั่วปะ
ไม่จั่วแล้วไม่จั่วแล้ว304ครับ304
ของจู579 300,000
อ่ะโหวตด้วยให้คนในแก๊งโหวตให้กูหมดเลยนะไอ้สัตว์
ครับครับ
คุยฝากบอกคนในแก๊งให้โหวตได้หน่อยครับ
ได้ครับ
ครับ
ขอ100,000ได้ไหมครับ
ขอ100,000ผมให้ทางแก๊งโหวตให้เลย
อ่ะชัวร์นะไอ้สัตว์อันนี้อะไร
โอ้532ครับลุง
เช็คชื่อนะครับเช็คชื่อนะ
อุ้ยเดี๋ยวผมโป๊กดักแชทก่อน
ถ้าไม่มีรายชื่อโคอีนะไอ้สัตว์
ไอทิวคนละ 50,000
โดนนะฮะโคอี
คนละ50,000
เสียง
เป็นไงครับพี่
เราได้โคอีกับเอแซ
สวยครับสวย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 เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเริ่มตึงแล้วอ่ะไอ้เหี้ย324อ่ะตึงแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
15 นาทีเองนะลุง
โอ้เหี้ยมันต้อง15 นาทีต้องได้อีก300ป่ะไอ้สัตว์มันเริ่มตึงแล้วเว้ยเหี้ยตอนเนี้ย
ตอนนี้เรากำลังขยายเสียงอยู่ครับลุงตอนนี้พวกเราไล่บอกทั่วเมืองแล้วลุง
ไอ้เหี้ย800มึงต้องหาคน800ในเมืองนี้ให้ได้เว้ยเหี้ย800อ่ะ
จัดไปลุงบอสน่าจะอยู่ทุกที่ตอนนี้
600อ่ะกูว่าชัวร์อยู่แล้วเว้ยแต่800อ่ะดิเลเบลคนเยอะ
ได้ครับลุง
มันต้องมีคนมี whitelist ใช่ปะ
ใช่ใช่
เฮ้ยใครมี whitelist กดโหวตให้หน่อยนะเว้ยใครมี whitelist อ่ะ
เฮ้ยวินมึงเอางี้ดีกว่าวินมึงให้โพสต์ทวิตเรียกดิแบบว่าเรียกแต่ละแก๊งรวมแบบมาหน้าบ้านเจอหน้าบ้านอะ แบบเอา
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์ไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ยเสียเวลาเขาสัตว์ เหี้ย
โอ้โหคนลืมอ่ะคนลืมอ่ะ
โว้
อุ้ยเอาดิ
ครับโหลครับโหลครับโหลครับ
ครับโหลครับ
โหลครับพี่
โหวตน้องแชททั่วไป
ฝาก
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
หมอโหวตยังครับหมอไอ้เหี้ย
ฮะ
เฮ้ยไลเกอร์โหวตให้กูยังไลเกอร์
โหวตอะไรครับลุง
โหวตเนี่ยปลดโหวตกาชากูเนี่ยโหวตให้หน่อย
โอเคครับเดี๋ยวไปโหวตให้ครับ
เอามึงไม่ตีกันนะไอสัตว์
เราก็คุยกับลุงก่อนนี่ไง
โอ้โหไอ้ โหวตได้ด้วย
ฝากโหวตด้วยนะครับฝากโหวตด้วยนะครับเบสวัน ฝากโหวตด้วยฝากโหวตด้วยฝากโหวตให้ลุงด้วย
เฮ้ยนี่ไงเหี้ยหัวฟ้านี่ไงเฮ้ยสล็อตว่างพอดีนะมึงเนี่ย ยังไงอะมึงมีของอะไรบ้างนะ
วันแรกที่ไปบอกใช่ไหมลุงก็มีแค่ปืนดำกับปากฉลามแล้วก็วอ
ตอนนี้มี
อันนี้มีสวิปเบดไม้พูบวก5แล้วก็ปืนบวก5
แล้วรถอ่ะ
รถยังไม่มีครับเก็บตังค์อยู่ครับ
ไปหารถมาคันหนึ่งแล้วมาคุยกันใหม่
โอเคครับ
ใครจิตใจงามฝากโหวตไปนะครับพี่
สวัสดีหมาดำ
ครับลุงไอ้แบงค์โหวตยังเนี่ย
แบงค์โหวตยัง
ใครเขาโหวตกันนะเว้ย
แล้วครับโหวตตั้งแต่เห็นแล้วครับ
โกหกเปล่า
ไม่โกหกครับไปดูได้ครับ
ใครเขาโหวตกันน้องโหวตด้วยน้อง
โหวตแล้วครับพี่ชาย
มันขึ้นไม่ได้อะ
เท่าไหร่ละ โอ้ย345แล้วไอ้สัตว์345แล้วขอหน่อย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 345แล้ว
ลืม
เริ่มมีไฟแล้วไฟกูเริ่มกลับมาแล้วเว้ยไฟกูเริ่มกลับมาแล้วเว้ยสัตว์
จริงครับลุงจริงครับ
ไฟกูเริ่มกลับมาแล้วเว้ยเฮีย
จริงครับลุงจริงครับ
ไฟกูเริ่มกลับมาแล้วเว้ย ไฟมาแล้วเว้ยสัตว์
ขอบหูขอบหูขอบหู
เดี๋ยวไล่ตามข้อมูลนะ ตรงนี้คนเยอะปะ
คือถ้าขึ้น800คือจบเลยปะ
ใช่ครับลุง
คือจบเลยใช่ไหมแล้วถ้ามัน800แล้วมันลงอ่ะ
ก็ถือว่ามันถึง800เลยไม่ใช่เหรอครับ
มันต้องยังไงอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
คือถ้ามันแตะ800ปุ๊บก็คือถือว่าได้เลยไม่ใช่เหรอครับลุงถ้าต่อให้มันลดคือมันก็คือได้เลยนะครับ
ไม่ใช่พี่มันล็อกกดตอน เวลาหมด
เอาเหรอ
ที่หนึ่งวะ
โอ้โหเฮียเอ้ยกูเจอคนแกล้งไอ้สัตว์ เฮีย โอ้ยเฮีย
โอ้โหเฮียไม่คุ้มค่าคะแนนเสียงจริง
เงียบแต่อย่างน้อยได้บอกแต่อย่างน้อยได้บอกวินอะดิ
อยากขับไปทางนั้นมันรถ
กี่คนก็ ผล
350แล้ว350จะครึ่งทางแล้วจะครึ่งทางแล้วเว้ยจะครึ่งทางแล้ว
ฝาก โหวตในช่องแชททั่วไป
ฝากบอกแก๊งโหวตให้หน่อยครับฝากบอกแก๊งให้โหวตครับ
ฝากครับโรเปส
ไม่
แชททั่วไป
แชททั่วไปแชททั่วไปไม่นี่นะไม่งดออกเสียงนะออกเสียงก็ได้ครับเสียงไหนก็ได้เสียงถูกหรือเสียงผิด
ไม่เห็นชอบอ่ะพี่ ต้องเห็นชอบใช่ไหม
ไม่แล้วแต่มึงเลยแล้วแต่มึงเลย
อุ้ยพี่ใจเย็นพี่
กูไม่ได้ทำอะไรมึงเลย เอางี้มึงออกเสียงได้หน่อยได้ไหมเอาไหนก็ได้
ขออนุญาตด้วยนะสว
โอเคพี่
แชททั่วไปแชททั่วไปสวจัดการหน่อยนะสว
โอเคพี่โอเค
ไปบอกฝั่งนู้นด้วยมึงไปบอกฝั่งนู้นด้วยไป
โอเคครับพี่
ฝากวนหน่อยนะครับฝากวน
ถ้าป้ายมันจะดีกว่านี้เลยนะถ้าป้ายอ่ะถ้ามีป้ายอ่ะ
พี่ก๊อตถามอยู่ว่าให้พี่พิมพ์แบบไหนครับลุง
ฝากโหวตหน่อยครับแค่นั้นน่ะแชททั่วไปบอกเขาด้วยแบบประมาณเนี้ยให้โหวตให้เขาออกเสียงไม่ต้องให้เขาติ๊กก็ได้ให้เขาออกเสียงให้หน่อย
อ๋อได้ครับลุง
เออ
พี่ก๊อตพี่ก๊อต
เขาเลย
ลุงบอกว่าให้ทำแบบว่าฝากโหวตนะครับแชททั่วไปอะไรเงี้ยให้ทำป้ายแบบพี่ใช่
แม่งซื้อแม่งขอค่าซื้อเสียงด้วย <laughs> ไป
ใช่เหรอไอสัตว์เดี๋ยวกูจะโดนแบนว่ากูไปซื้อเสียงนะไอ้เหี้ยเรียบร้อยกูกลับไปเป็นแท็กซี่สัตว์ ไม่คุ้มเลยนะไอ้เหี้ยเอ้ย เหงากว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
ตกกุ้งนี่คนเยอะจัดเลยนะ ใช่ไหมพี่เป็ดพี่ใช่ปะ
เท่าไหร่วะ367 367
แต่น่าจะอยู่นะ
โอ้ยครึ่งทางไอ้เหี้ยครึ่งชั่วโมง
แต่ว่าได้ยิน
20 นาที
มันต้องมีบ้างแหละ
โอ้ยเหี้ย
เยอะจัด
ครึ่งทางอ่ะ
เดี๋ยวผมจัดการครับลุง ฮัลโหลครับหัวทองครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับหัวทองอยู่ไหมครับ ฮัลโหลครับพี่อยู่ไหมครับผม ฮัลโหลครับ จิโก โอเค
ห้องแชททั่วไปครับห้องแชททั่วไป
ฮัลโหลครับฝากโหวตน้องแชททั่วไปหน่อยครับพี่
ฝากโหวตหน่อยนะครับขอบคุณมาก
ครับแชททั่วไปหน่อยนะครับขอบคุณครับผม
ใช้โหวตได้หมดครับแค่มี whitelist
ต้องที่โพ
โหวตได้หมด แค่มี whitelist
ที่โพได้เหรอ
ใช่ที่โพ
โพไหนวะ
ไอโพเนี่ยโพข้างหน้าเราเนี่ยเขาเรียกโพอะไรวะไอโพกล้วยอ่ะ
โพกล้วยเหรอ
เนี่ยในช่องผมเนี่ยน่าจะมี whitelist สัก200-300 คนได้มั้งใช่ปะ whitelist fam เนี่ย ไอเชี่ยว่างมากดโหวตให้หน่อยได้ปะ
บอกพี่หานพี่ หาน
ค่อยโหวตนาทีสุดท้ายมึงก็โหวตไปเลยไม่ต้องลุ้นไอ้เชี่ยโหวตไปเลยเผื่อคะแนนเสียงมันไม่พอ ไอ้เชี่ยมึงโหวตไปเถอะ เดี๋ยวคะแนนมันไม่พอ
เดี๋ยวเคลียร์ดิเคลียร์ดิตรงนี้เคลียร์ดิโอ้โหลืมเลยอ่ะเดี๋ยวเคลียร์ดิ
รออีก10 กว่าคน
โหลครับคนที่ได้ยินเสียงนี้นะครับ คนที่ได้ยินเสียงนี้ฝากโหวตให้ลุงผมหน่อยนะครับพี่ผู้หญิงไม่ต้องพูดนะครับใครที่ฝากโหวตให้ผม
เท่าไหร่ละรอ376ครึ่งทางแล้ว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  ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อเกิดที่อื่นตีกันมาอยู่นี่ ID 33ลุงอยากได้ GT 2ไอ้เหี้ยที่รู้ดีจัดไอ้สัสไอ้เหี้ยคนรู้ดีจัดอ่ะ ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยผลโหวตไปไหนวะ
อ่ะคนไหนครับคนไหนจะเอาอาหารครับ โอเคครับพี่ผมฝากหน่อยนะครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาทำไม ตรงนี้มีป่ะ
เป็นเหล็ก
เฮ้ยมีตรงนี้มี เคลียร์ดิเคลียร์ดิเคลียร์ดิ เดี๋ยวเราอ๋อโดดทำเหี้ยอะไรล่ะ
ทำเหี้ยอะไรได้สัตว์
เดี๋ยวเคลียร์ครับลงตรงนี้ผมเคลียร์ครับ
386
ต้องหาเสียงด้วย ไอ้เหี้ยโดนไถทุกที่
เออวินมึงรับซื้ออาหารสักชุดดิ
แจกเนื้อ
เออ
ถ้า600อ่ะยังไงก็ผ่านอยู่แล้วเว้ยกูคิดว่านะ600อ่ะยังไงก็ได้แน่นอนเว้ย
จริงครับลง
แต่800อ่ะดิ ไอ้เหี้ย ถ้าโหวตครั้งนี้ไม่ได้นี่กูเติมกาชาไม่ได้ตลอดทั้งชีวิตเลยนะเอออยู่เซิร์ฟเนี้ย
ต้องมั่นใจไหมครับลุงเพราะว่าได้ครับ เอาดิวินเคลียร์ดิ
โลครับโลครับโลครับ
เป็นไงเวนกระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
Robot
อยู่
ใช่แต่เขาได้ยินแต่เขาแค่เป็น robot
จะ400แล้วจะ400จะ400แล้วครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว30นาที30นาที วัดใจไปเลยครับถ้า800ได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แค่นั้นเอง ตามคำพูดอยู่แล้ว
ฝากโหวตห้องแชททั่วไปให้หน่อยนะครับ
ถ้าไม่ได้คือไม่ได้ครับ
ซอฟอินเวดครับแล้วก็ ผู้ชายเสื้อดำ2คนครับฝากโหวตห้องแชททั่วไป
ได้พี่ได้พี่
เจ็ด
กดไปแล้ว
ขอบคุณมากครับ
มีอะไรจะบอก
ขอบคุณมากครับ
เจอกันที่บ้าน ไปถ่ายเจ็ตที่บ้านไอ้เจ็ตน่าจะไปอีกหนึ่ง มั่นใจ